เรียกว่าเราจะเจอคนนะ เฮ้ยนั่นไง มาตะไคร้ร้าย มันเห็นเรายัง น่าจะยัง ไปยิงมันเหี้ย
ยิงที่คนทำไมอ่ะ
โอ้ไปที่ไหนก็มีคน มีน่าจะอายจะยิงยูไว้แหลก ดูนะพี่เป้ สวัสดีครับ
ใครปล่อยเด็กให้เล่นเกม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
พี่เสียงเด็กโคตร เอ้ามันด่าเราโง่ เอ้า <laughs> จู่ๆอ่ะ เอ้ย ที่เดิม <laughs> ที่เดิม อย่า เดี๋ยวบ้านกันนี้ ทุยสโครแปด นี่ เจอคนมายัง
ไม่
อยากเจอไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ ปกติร้อนนี่
ไม่อยากฆ่าใครเป็นนักบุญ
โกหกนี่ชั่ว อะไรนี่ เฮ้ย สตาร์ไนส์สไนท์อู้ แรงแรง
อะไร
ปืนอะไรไม่รู้ แต่แรงไว้ก่อน
ที่นี่เหรอ
อืม ไม่ดีกว่า โอเค ไว้ที่นี่
วิวิมีคนน้องมันคนอยู่กลางหิน
เอาไหมอ่ะ
เอา
พี่ขับยังไงนี่
โอ้ ขับเอง
ยิงไง เออ คือยิงไม่โดนสักนัด
นี่บทจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย บอท เฮ้ย
มันยิงพี่มันยิงพี่
ไอ้บอทผี บอทคือคนนี่ เห็นจุกเก่งยัง ดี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 ไปไหน ไปไหน
ทิ้งน้ำมอน
เออ หนูขึ้นทันนะ
ที่นี่กัน
อุ้ยของของของเยอะมหาศาลมีปืนเวลซี่ด้วย
โอ้ยไม่แบ่งนะอีชั่ว
เวล อ๋อ ปืนเวลซี่เป็นปืนเดียวที่หนูว่า
Hey, that's pretty good.
น้ำมอนพี่เห็นก่อน อีโคตรชั่วแย่งทุกอย่างเลย
เดี๋ยวก็วิ่งใส่นะ เฮ้ย มีคนมาพี่เบส เฮ้ยพี่เบสพี่เบสพี่เบส
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ไม่ช่วยพี่เบสอยู่อ่ะ
มีของดีแล้วสู้ไม่ได้
เฮ้ยมีมันมีสามคน
อะได้ยังไงอ่ะ
ก็แบบทีมไงเกมนี้มันไม่มีแบบกันคู่ที
เว้ยมันพุ่งมันพุ่งพี่ช่วย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ที่พี่ พี่ยิงเกาะไปเยอะแล้วมันยิงเลย
เออตายหมดตี้ ไปเอาตัวนี้กันหนูยังไม่ฟาร์มหนูคือกดกระสุนอยู่ เรียกว่าเราจะเจอคนไหม
ไม่รู้
เฮ้ยนั่นไง มาตะไคร้ร้าย มันเห็นเขายังน่าจะยังไปยิงมันเหี้ย
ยิงที่คนทำไมอ่ะ
เอ้าก็คิวแต่บุกเห็นเดินมาทาง
ไปยิงแล้วก็ต้องบุกดิ <laughs> เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือด
ด้านซ้ายด้านซ้าย ออกจาก red zone ดีกว่าอ๋อเจ็บ red zone
โอ้โหโว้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 หน่วยเหมือนถ่ายหนังสงครามอยู่เว้ย ไม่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 แกห้ามยิง เฮ้ยคนเยอะ หนีดีกว่า อุ้ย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 เขาโง่หนูแบบพวกหายไปเลย
โกบี้ด้วย
อืม เดี๋ยวหนูเพิ่มก็เออเพิ่ม อันนี้ก่อน มันอยู่ไหนตรงนั้นเหรอ
อืม
ที่แรกเปลี่ยนก็ มันอยู่
ไอดอป
นั่นไงมันแลกเปลี่ยนกัน อุ้ยเยอะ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 
กระโดดสิ
มันค้างเมื่อกี้มันติดไอดอล
มันคีนแล้วมันพาไปด้านหน้าแล้วว่า ชุดไอรอนแมน
นี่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  โอ้ไปที่ไหนก็มีคน วันนี้น่าจะ ลัดคิว <laughs> โอเคนี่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  ไม่ไหวไม่ไหว
ไปช่วยกันดู
ปืนเราแรงกว่าปืนรถอีก มันอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ที่พี่เนี่ยอยู่ด้านหน้า เข้าเกาะไปแล้ว
เฮ้ยไม่โดนเลย โอ้ยโอ้ย
ถูกรุมถูกรุม
อุ้ยอุ้ยด้านหลังเข้า <laughs> งูยิงโคตรแรงเลย เหมือนมาบรรจงเล็งหัวเลย เออ
พวกมันกุมยิงพี่อ่ะทุกตี้เลย
พอเพมีรถ
โดยเฉพาะอีชุดไอรอนแมนอะกุมยิงเอ้ยเอ้ย
พังแล้วไหมอะ
Hello, motherfucker.
เออ
เห็นยังพวกมันกุมพี่อ่ะดูว่าด้านบนนี้หนึ่งด้านล่างสาม
ถ้าระยะระยะใกล้อ่ะ แล้วมันยิงแม่นอ่ะมันกดแค่ครั้งเดียวมันจะชกแล้วชกแรงด้วย น่าเวกลองไปที่ศพหนูนะทางซ้ายเออทางขวาทางขวา
อุ้ย
มาบนเขานั่นแหละไปแค่ลงไป มันยิงแม่นเกิน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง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  เอานี่เลยไปเลย